มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดเอกสารจับมือหย่าศึกทนายตั้มเผยชูวิทย์เหนื่อย เสียงแย่มาก วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสิทธาเบี้ยบังเกิดโพสต์เฟซบุ๊กสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการ มูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เปิดเผยว่าเมื่อวันก่อนผมได้รับสายจากพี่ชูวิทย์ เสียงแกแย่มากๆ จากอาการป่วยเรื้อรังที่ทุกคนทราบดี แกมาขอโทษขอโพยที่เข้าใจผมผิดเรื่องเว็บพนัน พี่ชูวิทย์ได้ทำการตรวจสอบแล้วไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ผมเองก็ขอโทษแกที่เข้าใจผิดหลายๆเรื่อง และไม่โทรไปสอบถามแกก่อนที่จะให้ข่าว จนทำให้เรื่องมันบานปลาย พอเปิดใจคุยกัน วางทุกอย่างลงก็น่าเสียดายเวลาที่ทะเลาะกัน พี่ชูวิทย์บอกแกเหนื่อยมาก ไม่อยากจากไปโดยที่ยังมีคดีติดตัวต้องไปขึ้นศาล ต่างคนก็เลยต่างถอนฟ้องให้กันและกัน สิ่งที่ผมและพี่ชูวิทย์ได้เรียนรู้จากดราม่าครั้งนี้ก็คือ การระมัดระวังข้อมูลจากบุคคลที่สาม ที่ใช้จังหวะในช่วงที่มีปัญหากัน และจะใช้ความระมัดระวังมากขึ้นในอนาคตครับ ผมต้องขอโทษแฟนคลับทั้งเพจผมและพี่ชูวิทย์ด้วยนะครับ ที่ทำให้ผิดหวัง และต่างคนต่างจบ ทำบันทึกไว้คนละฉบับครับ เปิดเอกสารจับมือหย่าศึกทนายตั้มเผยชูวิทย์เหนื่อยเสียงแย่มาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ